อ้าว หลังจากได้รถมาแล้วครับ คนนี้ก็ทำการรื้อใหญ่ นะครับ รื้อทุกอย่างนะครับทำความสะอาด ก็ ตรวจเช็ค body ไปในตัวเลยครับ เขาบอกว่ากลิ่นสุดยอด นะครับกลิ่นสุดยอดมากแต่ก็โดยรวมแล้ว ตัวถังค่อนข้างดี นะครับตัวถังค่อนข้างดี แต่นี่ครับ พรมเบาะ พลาสติกต่างๆนะครับ เดี๋ยวคงต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่ครับกลิ่นแบบ มหาโหด แล้วก็คงต้องซื้อตัว ซับด้านล่างมาแทนนะครับเนื่องจากมัน เป็นเหมือน อะไรเนี่ย ไม่ใช่แบบผ้านะครับ มันยุ่ยฝั่งหนึ่งไปละ คงต้องหาซื้ออะไรมา ลองพรม นะครับโดยรวมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนต่อไปอีกที